วันนี้กรุงเทพมหานครเราก็ได้มีการพูดคุยกันถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งสถานการณ์ในภาพรวมดูดีขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะ ปลอดภัยแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปัจจัยที่ทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยมีความชะลอตัวมากขึ้น ก็เพราะว่ามีมาตรการในการควบคุมสถานที่มากขึ้น สังเกตว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเราจะมีตัวเลขผู้ป่วยค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งเกือบ 50 รายใน 1 วันก็มีในการเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะ 50 รายเนี่ยวันที่เกิด 50 รายเนี่ยผลไม่ได้เกิดจากวันที่เราสั่งปิด แต่ก่อนหน้านั้นประมาณทางการแพทย์เขาคิดอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย 14 วัน ดังนั้นก็คือช่วงเวลาที่เรายังไม่ได้สั่งปิดอะไร ซึ่งหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้มีการออก 10 มาตรการควบคุมในวันที่ 20 ธันวา แล้วก็มีการมาตรการควบคุมและ 4 สถานที่เสี่ยงป้องกันเหตุการณ์ super spreader ในวันที่ 21 ธันวา และการปิดสถานบริการในวันที่ 29 ธันวา แล้วก็การปิดสถานที่ในวันที่ 2 มกรา แล้วก็มีประกาศฉบับล่าสุดเรื่องของการ take away หลัง 3 ทุ่มในวันที่ 5 มกรานะฮะ ก็ทำให้วันก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวเลขจะสูง แต่ก็คือวันที่มี 50 นะฮะ ก็คือวันที่ผลมาจาก ก่อนการปิด แต่วันนี้จะเป็นผลที่เราเห็นหลังจากที่เรามีมาตรการเข้มข้น ซึ่งพอเราเปิดไทม์ไลน์ดูก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่าวันที่ก่อนมีมาตรการเนี่ยบางคนอาจจะเดินทางไปในพื้นที่ที่มีเหตุการณ์ super spreading ได้ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เรามีที่ New Jazz หรือสถานบริการหลาย ๆ สถานที่ที่ มีก่อนที่เราจะออกมาตรการตัวนั้น ก็ตอนนี้เราสามารถที่จะ คุมการติดต่อของโรคติดต่อได้ ซึ่งก็คิดว่าถ้าเกิดเรายังมีสถานการณ์ที่ดีกันอย่างนี้ ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมโรคได้อีกครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูปัจจัยอีกหลายๆปัจจัยอย่างเช่นการแพร่ระบาดในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้ป่วยในกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะเรามีหลายรายที่ไม่ได้ติดในกรุงเทพมหานคร แต่เกิดจากการเดินทางไป ต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคตะวันออก โดยเฉพาะไป ในบ่อนที่มีข่าวได้ออกไปแล้วว่าทางกรุงเทพมหานครก็ได้แจ้งไทม์ไลน์ว่าไปบ่อนในภาคตะวันออกแล้วกลับมาอาจจะไปสถานบริการหรือสถานบันเทิงก็ทำให้เกิดการแพร่โรค แต่ตอนนี้คิดว่าสถานการณ์คงดีขึ้นครับ วันนี้ผมขอรายงานในส่วนของ การตรวจเชิงรุกที่กรุงเทพมหานครได้ทำไป ซึ่งเราได้ทำไปทั้งหมด 10,000 กับ 90 ตัวอย่างจนนับถึงวันนี้นะครับ โดยเราได้ ทำการ swab โดยน้ำลายทั้งหมด 8,981 และการ swab โดยจมูกผ่านจมูกในอีก 1,109 ซึ่งทำให้เราเจอผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะ และเราก็ยังยืนยันว่าเราจะเร่ง swab ให้ได้มาก ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับ กองทุนประกันตน เรื่องของขออภัยครับกองทุนประกันสังคม ในเรื่องของการอนุมัติงบประมาณให้กรุงเทพมหานครและจังหวัดที่มีความเสี่ยงในการเร่งตรวจผู้ที่ อยู่ในหลักประกันสังคมกว่าแสนคนให้ได้ ซึ่งกรุงเทพมหานครเราคาดว่าเราจะได้ รับโควต้าในส่วนนี้ และเราก็จะเร่งตรวจผู้ที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะในกลุ่มที่ทำงาน โรงงาน กลุ่มที่ทำงานในตลาด และกลุ่มที่ทำงานอาชีพเสี่ยงต่างๆนะครับ